สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับพระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในพระคัมภีร์มัทธิวบทที่หนึ่งข้อสิบแปดถึงยี่สิบห้า มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับวิธีการจัดการแก้ปัญหาแบบโยเซฟ พระคัมภีร์ได้บันทึกบอกว่าเรื่องพระกำเนิดของพระเยซูคริสต์เป็นดังนี้คือมารีผู้เป็นมารดาของพระเยซูนั้นเดิมโยเซฟได้สู่ขอมั่นกันไว้แล้วก่อนที่จะได้อยู่กินด้วยกันปรากฏว่ามารีมีครรภ์แล้วโดยเดชพระวิญญาณบริสุทธิ์แต่โยเซฟคู่มั่นของเธอเป็นคนมีธรรมะไม่พอใจจะแพร่งพรายความเป็นไปของเธอหมายจะถอนมั่นเสียลับๆแต่เมื่อโยเซฟยังคิดในเรื่องนี้อยู่มีทูตองค์หนึ่งของพระเป็นเจ้ามาปรากฏกับโยเซฟในความฝันว่าโยเซฟบุตรดาวิดอย่ากลัวจะรับมารีไปเป็นภรรยาของเจ้าเลยเพราะว่าผู้ที่ปฏิสนธิในครรภ์ของเธอเป็นดวงเดชพระวิญญาณบริสุทธิ์เธอจะประสูติบุตรชายแล้วจะจะเรียกนามของท่านว่าเยซูเพราะว่าท่านจะเป็นผู้ที่โปรดช่วยชนชาติของท่านให้รอดจากความผิดบาปของเขาทั้งนี้ก็เกิดขึ้นเพื่อสำเร็จตามพระวจนะของพระเจ้าซึ่งตรัสไว้โดยผู้เผยพระวจนะว่าดูเถิดหญิงพรหมจารีคนหนึ่งจะตั้งครรภ์และคลอดบุตรเป็นชายและเขาจะเรียกนามของท่านว่าอิมมานูเอลแปลว่าพระเจ้าอยู่กับเราครั้นโยเซฟตื่นขึ้นก็กระทำตามที่ทูตของพระเจ้านั้นสั่งคือได้รับมารีเป็นภรรยาแต่ไม่ได้สมสู่กับเธอจนประสูติบุตรชายและโยเซฟเรียกนามมันว่าเยซู จากพระคัมภีร์ตรงนี้เราสังเกต มีท่าทีสามประการของโยเซฟในการแก้ปัญหาประการที่หนึ่งก็คือโยเซฟควบคุมอารมณ์ครับเมื่อโยเซฟได้ยินเรื่องของมารีที่ตั้งครรภ์ ไม่มีใครเข้าใจหรอกครับว่าผู้หญิงตั้งครรภ์จะมาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ด้วยความคิดของเขาเนี่ยนะครับเขาควบคุมอารมณ์ของตัวเองพระคัมภีร์ใช้คำว่ามีธรรมะคำว่าธรรมะในที่นี้เนี่ยนะครับก็คือคิดดีทำดีบริสุทธิ์โยเซฟไม่ใช่พวกที่คิดและปราศจากการทำมีคนจำนวนมากมายคิดแต่ไม่ทำโกรธเร็วและไม่สงบปากคำนะครับโยเซฟเรียนรู้จากการควบคุมอารมณ์เขาอายุเพียงไม่สิบกว่าปีเท่านั้นเองครับอาจจะสิบเก้าปีหรือไม่เกินยี่สิบปีแต่ว่าเขาเป็นคนที่ควบคุมได้ ดังนั้นเองนะครับสิ่งแรกเราต้องระวังเรื่องอารมณ์ของเราวิธีจัดการปัญหาแบบโยเซฟหนึ่งก็ควบคุมอารมณ์สองเขาคิดอย่างรอบคอบในพระคัมภีร์ในข้อยี่สิบบอกว่าโยเซฟกำลังคิดเรื่องนี้อยู่แทนที่จะถอนมั่นทันทีเนี่ยนะครับก็คิดอยู่ว่าจะทำยังไงให้ออกมาดีที่สุดนี่คือความดีของคนนะครับ ไม่ใช่เพียงแต่ทำอะไรที่สะใจเราแต่พยายามคิดถึงความเหมาะสมว่าจะทำยังไงให้มารีสามารถถอนมั่นแล้วคนอื่นไม่ว่าเอาได้แล้วก็มีความคิดที่จะช่วยเหลือผู้หญิงคนนี้ นั่นคือความคิดที่ยอดเยี่ยมมากคิดรอบคอบวันนี้เหมือนกันครับพระคัมภีร์สอนเรามากมายครับว่าเราเองต้องเรียนรู้จากการไตร่ตรองนะครับรอบคอบไม่วู่วามถ้ามันเกิดจากการ ไม่ควบคุมเนี่ยนะครับก็ไม่สามารถจะไตร่ตรองได้คนเราพอไตร่ตรองแล้วบางคนไตร่ตรองแล้วอาฆาตมาตร้ายแต่โยเซฟไม่ครับโยเซฟไตร่ตรองแล้วพยายามจะช่วยเหลือประการที่สามครับเขาคุ้นเคยกับที่การกระทำตาม ในข้อ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ เรารู้ว่าเมื่อโยเซฟกำลังคิดอยู่ทูตสวรรค์มาปรากฏกับเขาในความฝันและตรัสกับเขานะครับว่าคนนี้เป็นพระบุตรของพระเจ้าทำให้เขามีความยำเกรงในอำนาจนะครับทำให้แล้วยังบอกว่าผู้นี้คือพระผู้ช่วยให้รอด ทำให้เขาเกิดมีความหวังใจ นะครับคนนี้คือคนที่พระเจ้าอยู่ด้วย เพราะว่าจะเป็นองค์อิมมานูเอลทำให้ทำให้เขามั่นใจว่าผู้ที่เกิดมานั้นเป็นมาจากพระเจ้าเขาคุ้นเคยกับเสียงนี้ดังนั้นเองถ้าเราเองคุ้นเคยกับเสียงของพระเจ้าเราจะคุ้นเคยที่จะกระทำตามและการคุ้นเคยของเขากลับมาอยู่บนหลักการของพระคำของพระเจ้าเขามาอยู่บนวิถีของพระเจ้าดังนั้นเองการที่เราคุ้นเคยที่จะกระทำตามไม่ใช่คุ้นเคยตามอารมณ์หรือความรู้สึกของเราแต่เป็นการคุ้นเคยกับพระลักษณะของพระเจ้าดังนั้นเองเนี่ยนะครับข้อยี่สิบห้าจึงเป็นข้อสำคัญมาก เขารับมารีมาเป็นภรรยาแต่ไม่ได้สมสู่กับเธอเพราะเขาให้เกียรติครับเขาให้เกียรติกับพระเจ้าคนที่ให้เกียรติพระเจ้าเขาจะควบคุมอารมณ์เขาจะคิดรอบคอบและคุ้นเคยจะกระทำตาม สามคอควายควบคุมคิดรอบคอบและคุ้นเคยขอพระเจ้าให้เราเองเป็นเหมือนโยเซฟนะครับในการจัดการปัญหาควบคุมคิดรอบคอบและคุ้นเคยที่จะกระทำตามพระเจ้าพรครับ